สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนก็มาหาพี่ปลื้มอีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ปลื้มเนี่ย มาตัด พอดีว่าวันนี้พี่ปลื้มนะคะเขาจะตัดวางข้อมอนสเตล่านะคะอัลโบค่ะ ฝนก็เลยจะมาขอเทคนิควิธีการตัดข้อนะคะ
ครับ
แล้วก็ วิธีการของพี่เขาในการขยายพันธุ์นะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวฝนก็รบกวนพี่ปลื้มนะคะ
<laughs> ครับผม
ทำให้ดูหน่อยเผื่อว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่เขายังแบบว่ามือใหม่ยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
ว่าควรทำยังไงนะคะ
ครับผม
อยากให้พี่อธิบาย ให้ฟังนิดนึง
ก็อันดับแรกนะครับ ทั้งชำทั้งอะไรนะครับเราดูตาก่อน
ให้ดูที่ตาก่อน
ดูตาไม้ก่อนครับผม
ดูตาไม้
ครับผมอย่างตาพวกเนี้ยตามันพาดรอยด่าง ก็คือต้นใหม่ก็จะเกิดมาเป็นด่างนะครับผม
อ๋อ โอ้ อ๋อ
อ่าครับ
ตานี้น่ะตานี้มันพาดรอยด่างต้นที่ออกมาอันใหม่ยังไงก็ด่าง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่พี่โอ้
ก็ไม่เชิงจะต้องบอกว่าโอกาสสูงดีกว่า
ไม่ใช่ โอกาสสูง
ครับผม ก็ดูตาทุกตาครับผม แต่ส่วนมากเนี่ยครับตานี้ก็จะด่างเหมือนกันเอามาด่างเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอนิ้ว
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นตานะคะตรงนี้ก็เป็นตาแล้วตรงเนี้ยก็คือมันก็พาดอยู่ตรงด่างนะคะก็มีโอกาสละกันมีโอกาสที่จะออกมาด่างมากกว่าไม่ด่างเนาะ
ครับใช่ ใช่ครับผม ใช่ ก็เอาเป็นว่าเป็นเทคนิคในการซื้อไม้วางข้อก็ได้ครับผม
เป็นเทคนิคในการดู อ๋อ
ว่าเราซื้อไม้วางข้อก็จะซื้อมาแค่ข้อเดียวเนี่ยเราก็สังเกตว่าตาไหนพาดตาด่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะออกมาแบบสวยได้ไม่สวยได้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อโอเคก็คือ พี่ปื้มมันก็จะบอกว่า <coughs> ถ้าเราจะเลือกไม้ที่วางข้อมาเนี่ยเราควรจะเลือกตาที่มันพาดอยู่ตรงเส้นด่าง
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับแล้วก็
ต่อเลยค่ะ
เทคนิคต่อไปครับผม
ค่ะ
ถ้าจะตัดก็คือ สังเกตรากครับ
ถ้าจะตัดให้สังเกตรากนะคะ
ใช่ครับ อย่างตัวนี้ตัดได้ก็คือรากตัวนี้ก็ตัดได้แต่ก็คือถ้า เพื่อความสบายใจเราตัดตรงนี้เลยดีกว่าเราจะได้สามใบ ครับผมเราจะได้หนึ่งใบสองใบสามใบนะครับ
ค่ะ อ่ะฮะ
ก็คือได้จะได้ไม้ยอด
ไม้ยอด
นะครับผม
ดีกว่าดีกว่าแข็งแรงกว่าแล้วใบที่ออกมาใหม่มันก็จะเป็นต่อแบบนี้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็จะออกมาครับเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมครับผม
โอเค นี่นะคะ
ครับผมแล้วก็ การตัดไม้ที่ดีครับผมควรแนะนำตัดที่ เริ่มต้นที่ประมาณ6 ถึง 7ใบ8ใบก็แล้วแต่
คือหมายความว่า
ก็คือเป็นฟอร์มรวมอย่างเงี้ยครับผม
ควรจะมีใบที่ต้นเขาเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับผม หกใบขึ้น
6ใบขึ้นไปนะคะควรถึงจะตัดได้
ใช่ครับผม ใช่ครับก็คือเราจะได้ทั้งตอไม้ตอไม้วางข้อ ก็คือตัวนี้จะเป็นไม้ต่อ
ต่อ
แล้วก็พวกนี้จะเป็นวางข้อ
ค่ะ
หนึ่งเส้นสองเส้นจะเป็นวางข้อ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้จะเป็นไม้ยอด
มายอด
ครับผมเพราะว่าถ้ามันน้อยใบเราตัดมามันก็ไม่คุ้ม
โอเค ค่ะ
ก็อีกอย่างก็คือรอให้มันแฉกด้วย
รอให้เขาแตกแฉกแบบนี้
แตกแฉก ค่อยตัดครับผมก็คือไม้มันสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับผม
สวยมากอ่ะ <chuckles> สวยจริงๆอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวผม จะขอดูตรงนี้นะครับเพราะว่าของผมผมไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอีกข้อไหมนะครับใต้ดินไปมีข้อไหม
ค่ะ
ก็คือถ้ามีอีกข้อเราก็สามารถตัดอีกข้อหนึ่งเพื่อเอาออกมาชำได้
โอ้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ตอนนี้พี่เขาก็จะรื้อกระถางดูก่อนนะคะว่ามีข้อใต้ดินอีกไหมคะ
<laughs> ครับผม <laughs>
เอออีกไหมนะเออ
อย่างพวกนี้ก็เป็นเสาที่เราซื้อ พวกตะแกรงออกมาทำเองเราก็ไม่ต้องซีเรียสครับผมเรา
อืม
แกะออกมาเอาผ้าเอา ได้มัดใหม่ก็จบครับ ไม่มีปัญหา
อ่าใช่ค่ะ
ดีกว่าเราไปซื้อเสาแบบสำเร็จรูป
เออ
<laughs>
เสาสำเร็จรูปที่เป็นกาบมะพร้าวมาไอ้นี่ใช่ไหมฝ
ใช่ครับ เพราะว่ารากมันจะแทงไม่ได้
นว่ามันก็เออใช่ฝนก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันแข็งไป
<laughs> ครับผม รากมันจะแทงไม่ได้ครับผมแล้วก็ ความออกมาเลย
นี่นะคะเวลาเราคว่ำนะคะเราต้องเอามือเนาะพี่เนาะต้องเอามือประคองต้นไว้ด้วยเพื่อป้องกันน้องหัก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็ทีนี้รากมันเยอะแยะอย่างเงี้ยครับผมก็ตบตบตบ้
โอ
ตบตบตบให้
อือหือ
นะครับ ตบไปเลยไม่เป็นไรครับผม ตรงนี้ก็ตัดออกได้ครับ
อยากจะบอกว่า อยากมีรากยั้วเยี้ยจริงๆเลย <laughs> อ่า
<laughs> ครับ
เออเมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าพี่ไม่ใช้คัตเตอร์เพราะว่า
มันไม่ถนัด
อ๋อโธ่
<laughs> ครับผม
เฮ้ยมันเป็นเทคนิค
หลักๆก็คือไม่ถนัดไม่ใช่อะไรเพราะว่าคัตเตอร์อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าอย่างพวกเนี้ยครับเราตัด บางต้องบอกว่ามือไม่แม่นดีกว่า
อ๋อคือบาง
<laughs> ครับผมกลัวแบบตัดพลาดอย่างเงี้ยมันไม่ดี
ไม่ดีอืม
ใช่ครับ ถ้าอย่างคัตเตอร์ มันต้องแบบแม่นๆหน่อยเพราะมันคมกว่าอันนี้เยอะ อย่างตัวเนี้ยเราจะใช้เวลานิดนึง
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> เพราะว่ารากมันเข้าไปในนี้เราก็ต้อง
เดี๋ยว ค่อยๆเอาออกแล้วถ้ารากขาดมันจะมีปัญหากับต้นเขาไหมคะ
ใช่ครับผม ถามว่า
ตอนที่เรารื้ออะ
ขาดได้ครับผมแต่อย่าให้ขาดเยอะ เน้นให้รากหลักอ่ะมันอยู่
ราก รากรากหลักคือแบบนี้
ใช่ครับผมรากหลัก
ควรอยู่
ใช่ครับตอนนี้ก็คือรากฝอย
ก็คือรากฝอยอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยคือขาดได้แต่ว่ารากใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ควรให้ขาด
ใช่ใช่ครับ
อืม เห็นไหมคะ ก็พี่เขากลัวว่ารากจะขาดนะคะ ก็จะตัดพลาสติกออกเลยอย่างนี้
ถ้าเป็นมะพร้าว ถ้าเป็นพวกเสามะพร้าวเอาคืนไม่ได้ครับพวกนี้
ใช่ค่ะผมฝนทำแล้วค่ะเมื่อวานค่ะพี่
<laughs>
ไปแล้วจ้า รากขาดค่ะ ดึงออกไม่ได้เลย
เห็นไหมตามคาดมันมีข้อหนึ่ง
นี่ไหนไหนไหน
ครับเนี่ยครับ เป็นข้อหนึ่งนี่ครับตา เห็นไหมครับตามัน
ค่ะ
เราก็จะได้อีกต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
เราเอาให้หมดไปเลย
ก็คือ
มีอีกไหมอ่ะ
เราซื้อมาอย่างนี้
นี่ได้นี่ไงนี่ไง
น่าจะได้เลยครับใช่ครับน่าจะได้อีก
ได้อีก พี่
<laughs>
โหดีจังเลยอ่ะ พี่ขายข้อไหม
ยังครับผม <laughs> ถ่ายคลิปได้แต่ไม่ขาย <laughs> ครับวิธีตัดก็
วิธีตัดนะ โอเค
ตัดครึ่งไปเลยครับผม ตัดครึ่งไปเลย ครับผม
เราได้หนึ่งยอดแล้วนะคะ ตรงนี้หนึ่งยอด
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นไม้ยอด
ก็
ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้ข้อ
ใช่ตัวนี้จะเป็นวางข้อ ครับ
โอ้ยอันนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันต้องห่างเดี๋ยวพี่ มันต้องห่างจากตรงนี้เยอะไหม หรือว่า
ให้มันไม่โดนตาพอครับ
อ๋อ แค่ไม่โดนตาก็พอละ โอเค
ใช่ครับ ตรงนี้เราต้องใช้ฝีมือนิดนึง
อ๋อ
อันนี้ต้องตัดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าอ๋อ ใช่เพราะตรง อ๋อ ตรงนี้พี่ก็ออกได้อีกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับสังเกตมันจะมีอยู่สองตาเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู
เออใช่ใช่ เออดี
ก็เขี่ยรากก่อน
อืม
อย่างตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปอบก็ได้ครับรากมันฟูแล้ว
อ่า อ๋อคือรากฝอยเขาก็เราก็พยายามไม่ให้ขาดแล้วฉะนั้นไม่ต้องอบก็ได้
เป็น ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันพร้อมหาอาหารเองได้แล้วครับ
ถ้าอย่างอันเนี้ยไม่ต้องอบละแต่ว่าพวกนี้ก็แล้วพวกนี้อ่ะ
ใช่ครับ พวกนี้ก็ อบก็ได้แต่ผมไม่อบ <laughs> ครับ
อ๋ออบก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ปื้มไม่อบ <laughs> โอเค
ใช่ อย่างตัวเนี้ยเราก็ตัดเห็นไหมครับมันจะมีตาตาหนึ่งที่มันติด
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยตรงนี้ด้วยนี่พี่
ใช่ครับใช่เห็นไหมเห็นเป็นตาครับขาวๆ
เห็นเห็นเห็น
แต่เราก็ต้องตัดที่
แล้วพี่จะตัดยังไงอ่ะเนี่ยมันใกล้ขนาดนี้
<laughs> นี่ครับ
หรือว่าพี่จะรอไหมไม่รอเหรอ
นี่ครับ เดี๋ยวรอครับผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูซิตัดได้ไหม
ครับ เห็นไหมครับมันจะไม่โดนตา
โอเค
ครับ
เอาแค่ไม่โดนก็พอเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ได้แล้ว
นี่ก็ได้อีกข้อหนึ่ง
โอ้รากฟูด้วยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่เพื่อนๆดูนะ
ใช่ครับ
อันนี้รากฟูแล้วนะคะ แล้วก็เป็นข้อแบบนี้มีตาอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็จะได้อีกอันหนึ่ง
ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็คือเขาอยู่ได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
อันนี้วางปลูกลงไปก็คือเดี๋ยวรอเขาแตกมาอย่างเดียว
ใช่แล้ว
โอ้ อันนี้ก็ไม่โดนรากอ่ะโอเคดีอ่ะ
<laughs> ยินดีแบ่งปันความรู้ครับยกเว้นแบ่งปันไม้
ได้ ยกเว้นขายค่ะ <laughs> ยกเว้นแบ่งปันไม้
<laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นอีก
นี่ไง
ตาหนึ่งครับอันนี้จะเป็นตาครับนี่ตาครับ
เอาไม่ใช่ อ๋อตา
ใช่ครับ แล้วก็ตัดไปเลย
อ้าวแล้วตรงแปลว่าฝั่งนี้ก็ได้สองตาป่ะเนี่ย
อันนี้ตาเดียวครับแต่ละข้อจะมีหนึ่งตา
อ๋อมีแค่ตาเดียว
ใช่ครับแล้วก็ตัด ครับ
โอเค
แล้วก็ ใส่หลักปูนแดงพวกนี้
นี่เอาพี่มันก็อยู่ตรงนี้
<laughs> เล่นมุกเล่นมุก
เอาเล่นมุกใช่ไหมเล่นมุกโอเคโอเค
<laughs> ครับ ที่จริง ถ้าตาอันไหนตัดไม่สวยครับเราก็ตัดให้มันสวยๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ อ่า คือเพราะว่าไอ้กรรไกรอันนั้นมันก็เล็กเนาะใช่ไหมมันก็อาจจะแบบตัดแล้วมันไม่ค่อยสวย
ใช่ครับผม ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าแผลไม่สวยอ่ะมันจะมีผลต่อพวกแผลด้วย มันจะทำให้แผลแห้งช้า
ฮะ ถ้าแผลไม่สวยนี่ความรู้ใหม่นะ
ใช่ครับ
ถ้าแผลไม่สวยจะทำให้แผลมันมีผลต่อแผลจะทำให้แผลแห้งช้าอ๋อ
ครับผมแผลแห้งช้า ใช่ครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นเน่า
อ๋อแล้วของพี่น่ะโอกาสมันก็นี้เนาะเพราะมันใกล้มากเลยเนาะ
ครับผม
ถ้ามันเน่านี่โอ้โห
<laughs> ไม่เน่าครับไม่ทำให้เน่า
ไม่ทำให้เน่านะคะพี่เขาเลยต้องตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ มันจะทาปูนแดงครับ ทาปูนแดงไปมันก็ช่วยในระดับหนึ่งครับ
อ๋อปูนแดงก็ช่วยได้ต้องรอให้ปูนแดงแห้งไหมคะ
รอครับผม
ต้องรอก่อนนะคะ
ครับผมรอ
จะปลูกแบบทาเสร็จปั๊บปลูกเลยไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ครับ
อืม
สอง
โหได้กี่ต้นเนี้ยได้กี่ต้นเนี้ย
<laughs>
บอกแฟนคลับไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ต้องทักเข้ามาถามซื้อนะคะพี่เขาไม่ขายนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน
ขายไหมไม่ขายครับ
ไม่ขายนะคะพี่เขาไม่ขายนะคะไม่ต้องทักนะคะ
ตัวที่สาม
อันนี้นะคะเราก็
มันนานอยู่
ได้ประมาณ 6-7 ต้นอยู่ใช่ไหม
ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ได้ 7หูเป็นคนแม่นมากเลยนะคะ
เจ็ด เจ็ดครับผม เจ็ดต้น
นี่นะคะระหว่างนี้นะคะเราก็จะรอประมาณ 15-20 นาทีเนาะ
ใช่ครับรอแห้งอย่างเดียว
รอให้มันแห้งนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็ปูนแดงเริ่มจะแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้มาปลูกกันนะ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูกอันเก่านะคะ
ใช้ได้ครับ
เราสามารถใช้ได้
ใช้ได้ แต่ก็คือต้องผสมดิน
ต้องผสม
พวกนี้แล้วก็เพราะว่าอีรากพวกเนี้ยถ้าเอากากมะพร้าวอย่างเดียว มันจะไม่เกาะแล้วก็มันจะทำให้รากฝอยไม่แตก
อ๋อควรจะให้วัสดุปลูกนะมีดินมีอุ้ยพี่ตัวอะไรนี่หู เฮ้ย
ไส้เดือน
เฮ้ย
โอ้โห
พี่
ทิ้งก็ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวการมาเอาเร็วมาเอาเร็ว ไส้เดือน
โอ้
หู
มันอยู่ในนี้
หู
การ
การ ไส้เดือนใหญ่มาก
ยกขึ้นนี้
ไส้เดือนใหญ่มาก ไม่เคยเห็นไส้เดือนใหญ่ขนาดนี้เลย
ดี ไม่กลัวด้วย ยิ่งกว่าดีดีดี
เฮ้ย
พอดินเราเริ่มดีเริ่มอะไรแล้วก็ผมไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยผมก็
โอ
พวกนี้มันก็อยู่ได้ครับ
้ โหพี่ ตกใจอะไส้เดือนใหญ่มากเพราะขนาดฝนเลี้ยงไอ้ไส้เดือน AF อะ
อ๋อ
ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
ตัวนั้นมันไม่ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
มันใหญ่แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เอาบอกเลยขอบอก โอ้ตกใจอ่ะ
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยครับไม่ต้องขอซื้อครับคุณลุงก็ให้เลยครับไปเลยครับ
ดูว่าอันไหนเหมาะสมกับกระถางไหนนะครับ อย่างเราเริ่มต้นก็เอาเริ่มต้นตรงนี้นี่ก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นวางข้อ
อุ้ย วางข้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นวางข้อ ไหนเรามา เริ่มกันเลย
ครับ ก็ดูว่าให้เหมาะสมกับกระถาง
โอเค
ครับ อันดับแรก <laughs> มะพร้าว
มะพร้าวสับใส่ลงไปก่อน
ลองครับผมเพราะว่า ไม่ให้พวกเนี้ยมัน
มันหลุดลง
หลุดลง
โอเคใช่
<laughs>
จริง
ง่ายๆครับ
จริงๆเขาจะบอกว่าถ้าวันไหนฝนตกอากาศมีความชื้นมากไม่ควรตัดไม้จริงไหมคะพี่อันนี้
โอ้อย่าไปสนครับใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเพราะว่าวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะฝนตกอยู่นะคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
พี่ปื้มเขาก็ทำนะคะแปลว่ามันไม่ได้มีผลนะคะคือทำได้
ครับผม ถามว่ามีไหมมันอาจจะมีเล็กน้อยแหละครับผมแต่เราอย่าไปถือเยอะมันหนัก
ใช่
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวโดนไก่เราจิกโอเคได้อันนี้เรา วางต้องวางแบบว่าควรไม่ควรวางลึกหรือเปล่าคะ
ให้ตอนนี้มันพ้นออกมาครับ แค่นั้นแหละครับ
คือให้ควรจะให้ข้อเขาเนี่ยอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
ดิน
บนดินแค่นั้นแหละครับ
โอเคไม่ควรให้ดินถมทับจนหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต้องให้ถมนะเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าโอเคค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตามแตกมามันจะออกมันนาน
อ๋อ อันนี้รากมันก็จะไอ้นี่เนาะพี่เนาะ มันขดได้ไหม
ขดได้ครับหักได้
ฮะ
หักได้
อ้าวไหนบอกว่า <laughs> ไม่ควร
หักได้ก็คือหักแต่อย่าให้มันขาด
อ๋อคือหักได้
หักอันนี้หักได้หักนี้ได้ หักเห็นไหม
อ๋อหักได้แต่อย่าให้ค่ะ
จริงๆเราใส่นี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ โอเค
เพื่อความเนี่ยแต่ไม่เชื่อ
อ๋อคือหักได้นะคะเพื่อนๆตรงเนี้ย
<laughs> ครับ
ตรงนี้คือพี่เขาหักนะแต่ว่าอยากให้ขาด
ครับหักได้ ไม่ขาดหักก็ หักอย่าหักแรงเพราะว่าตอนนี้มัน หักแค่ข้างนอกครับเห็นไหมข้างในมันยังเชื่อมมันอยู่เห็นไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะข้างในยังเชื่อมอยู่โอเค
ใช่ครับ
ถ้าหักแบบนี้ได้นะไม่เป็นไร
ใช่ครับ ชึบชึบชึบ
อืม
<laughs> ประคองใบครับ
อ๋อ อ๋อควรจะประคองใบไว้ด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ จัดทรงให้มันสวย
จะทรงให้สวยแล้วก็ถ้าสมมติว่ารากอ่อนเขาออกจะได้ไม่ขาดด้วยใช่ไหมคะอืม
<laughs> ใช่ครับผม นี่ก็ไม่ต้องไปมัดแรงนะครับ
ไม่ต้องมัดแน่น
ใช่ครับผมไม่ต้องมัดแรง
โอเคแล้วอันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับผมใส่ก็คือใส่ขอบขอบ
ใส่ขอบใส่ขอบได้เลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอันนี้มันเป็น
ครับผม
ปุ๋ยละลายช้าเนาะก็ไม่มีผลอะไร
ใช่ครับ ไม่มีผลอะไร
เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลายไปนะคะ ฉะนั้น
ใช่
พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยให้เขาได้เลย
ครับ หรือว่าคนไหนที่ชอบอบต้นรากที่ยังไม่มีรากฝอยก็อบได้
แต่ว่ายังไม่ควรใส่ปุ๋ยไหมหรือว่ายังไง
ใส่ได้ครับผมใส่ได้เลยใส่ได้เหมือนกันครับผม
ใส่ได้เหมือนกัน
หรือว่าจะเอาพวก B1 ใส่ก็ได้ B1 ใส่ช่วยก็ได้เร่งราก
ผสมน้ำแล้วลดอย่างเงี้ยเหรอคะหรือยังไง
ใช่ครับผมผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ลด
อ๋อผสมน้ำแล้วลด
ใช่
โอเคจะใช้เป็น B1 ผสมน้ำแล้วลดเอาก็ได้เนาะ
ใช่ครับผมแต่ของเราแค่นี้ก็พอ
แค่นี้ก็พอ
ครับผม
โอเค
อือฮึ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ ตัดวางข้อมอนสเตล่านะคะอัลโบด่างขาวสวยงามมากเลยของพี่ปื้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝนต้องขอบคุณความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆจากพี่ปลื้มนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าของสวนอุ่นดินค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
<chuckles>